อีกหนึ่งทีมชาติไทยที่ต้องลุ้นกันในคืนนี้คือทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับเราจะลงสนามพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเราต้องชนะให้ได้สถานเดียวครับเพื่อลุ้นในนัดสุดท้ายกับมาเลเซียข่าวดีของไทยก่อนลงสนามเกมนี้คือเราจะได้ธนบูรณ์ เกษารัตน์หนึ่งในตัวเลือกแนวรับหายเจ็บกลับมาส่วนแบ็กซ้ายอาจจะเปลี่ยนไปใช้ศศลักษณ์ ไหประโคนรวมถึงสุภโชคสารชาติและเจริญศักดิ์วงกรมีลุ้นเป็นตัวจริงในแนวรุกริมเส้นขณะที่ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้ครับที่ได้ลงเล่นให้ทีมชาติไทยนัดแรกกับอินโดนีเซียและทำผลงานได้ดีพร้อมลงทำเกมรุกในวันนี้โดยอดิศักดิ์ ไกรษรน่าจะยืนหน้าเป้าเหมือนเดิมครับหลังจากมงทำประตูได้ในเกมที่ไทยเสมออินโดนีเซียเมื่อ 4 วันก่อนขณะที่เจ้าถิ่น ยูเออี ของกุนซือเบิร์ต ฟานมาร์ไวได้คาลิฟาอัลฮามาดีกองหลังพ้นโทษแบนกลับมาและมีตัวอันตรายอย่างอาลีมับคุตที่ชอบยิงประตูทีมไทยเพิ่งจะยิงคนเดียว 2 ประตูนะครับในเกมล่าสุดที่ ยูเออี ชนะมาเลเซีย 4-0 คู่นี้เจอกันนัดแรกเมื่อ 19 ตุลาคมปี 2019 เมื่อปีครึ่งก่อนหน้านี้ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับวันนั้นไทยชนะ 2-1 เป็นการชนะ ยูเออี ครั้งแรกในรอบ 15 ปีแต่สถิติที่ผ่านมาไทยไม่เคยบุกชนะ ยูเออี ได้เลยโดย 7 นัดก่อนหน้านี้เราแพ้ถึง 5 นัดและเสมอ 2 นัดครับมาดูตารางรวมคะแนนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 2 กลุ่ม G นะครับจ่าฝูงเวียดนามแข่ง 5 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครมี 11 คะแนนคืนนี้เวียดนามจะพบอินโดนีเซียที่ตกรอบแล้วครับส่วนไทยแข่ง 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 มี 9 คะแนนเท่ากับ UAE รองจ่าฝูงที่แข่ง 5 นัดเกมคืนนี้ 5 ทุ่ม 45 นาทีตามเวลาไทยครับไทยเราต้องชนะ UAE เพื่อที่จะไปลุ้นนัดสุดท้ายกับมาเลเซียในวันอังคารหน้า